สบายดี มื้อนี้เราก็มาไหว้พระเสริมที่วัดปทุมวราราม งามบ่ มาไหว้พระเสริม นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัด วัดนี้อยู่ใจกลางกรุงเลย วัดปทุม เราก็พากันเข้ามาข้างใน มาไหว้พระ นี่คือหลวงพ่อ
หลวงพ่อสายกับแสงเหมือนกัน
หลวงพ่อสาย บรรยากาศภายในวัดก็เงียบสงบ นี่ก็คือรอบๆวัด มื้อนี้มีความสุขหลายบ่ เข้าพรรษาแล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
สโต
นี่ภายในโบสถ์ข้างใน
ชยสิทธิธนาลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสะ
นี่ก็คือ รอบๆวัด บรรยากาศดีดี ร่มเย็น เงียบสงบ